ห้องน้ำห้องนี้ใช้มาประมาณ เก้า ปีแล้ว ตอนนี้ที่บนผิวกระเบื้องก็จะมีคราบสกปรกฝังแน่น แล้วก็จากการที่ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำก็ทำให้สีกระเบื้องด่างบางจุดทำให้เกิดความไม่สวยงามนะครับ ซึ่งก่อนหน้าผมก็คิดวิธีแก้อย่างอื่นไม่ได้นอกจากการรื้อกระเบื้องเปลี่ยนใหม่ แต่ว่างานมันก็จะใหญ่มากนะครับ คราวนี้ผมไปเจอวิธีใหม่ที่เราสามารถปรับปรุงสีของกระเบื้องห้องน้ำทั้งพื้นและผนังให้สวยแบบนี้ได้เลย แล้วก็ดีกว่านั้นเราไม่ต้องรื้อกระเบื้องปูใหม่ แล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ทำยังไงบ้างไปดูกันนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ขั้นตอนแรกเราต้องมาทำความสะอาด อาจจะด้วยแปรงแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วก็ล้างด้วยน้ำให้หมด แล้วก็ทิ้งให้แห้งนะครับ พื้นผิวที่เราจะทำต้องไม่มีฝุ่น คราบมัน ความชื้น แล้วก็สิ่งสกปรกเหลืออยู่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เอาเทปกันรอยมาปิดพื้นผิวส่วนที่ไม่ต้องการเลอะสีให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้ยินว่ามีสีทาพื้นกระเบื้องด้วย ผมก็ไปหาแล้วก็ไปเจอเจ้าเดียวในตลาดเลยที่บอกว่าเป็นสีทาพื้นแล้วก็ผนังกระเบื้องโดยตรงโดยที่ไม่ต้องทารองพื้น แล้วก็มีมอกสีอิมัลชันทนสภาวะอากาศด้วยนะครับ เขาชื่อว่า CC Shield ของ World Paint ซึ่งผมก็จะเอาสีครีมมาทาผนังห้องน้ำของผมขนาด สิบเอ็ดจุดสอง ตารางเมตร ซึ่งผมก็จะลองใช้กระป๋องขนาด ศูนย์จุดแปดห้า ลิตรก่อน ที่ซื้อมาทางช่องทางออนไลน์ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เห็นว่า หนึ่ง กระป๋องเขาสามารถทาได้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรต่อ หนึ่ง รอบ เผื่อว่าจะใช้ได้หมดกระป๋องพอดีก็จะตกตารางเมตรละไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ สำหรับการใช้งานเขาก็จะมีซองน้ำยาเร่งแข็งมาด้วยที่เขียนว่าส่วนผสม บี นะครับ ซึ่งผมต้องผสมลงไปจะเป็น หนึ่ง ซองต่อ หนึ่ง กระป๋องเลย ถ้าเกิดว่าตามพื้นที่แล้วเราคิดว่าทาไม่หมดเราต้องแบ่งผสมนะครับผม เราต้องคนสีให้น้ำยาเร่งแข็งกับสีเข้ากันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถ้าเรามีไม้คนสีโดยเฉพาะกับสว่านมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับผม จากนั้นเราก็กะปริมาณในการทาหนึ่งรอบเทลงถาดสีก่อน แล้วก็สีที่เหลือเราต้องปิดฝากระป๋องเอาไว้กันสีแห้งนะครับ ขั้นตอนการทาเราอาจจะใช้แปรงลูกกลิ้งหรือว่าใครมีกาพ่นสีก็ใช้ได้นะครับ ตอนที่ผมทาดูการใช้ลูกกลิ้งขนสั้นก็จะกลิ้งได้เรียบเนียนที่สุดนะครับผม โดยก่อนที่เราจะทาเราต้องใช้ลูกกลิ้งรีดสีกับถาดให้สีซึมเข้ารอบลูกกลิ้งก่อน แล้วค่อยไปกลิ้งกับพื้นผิวนะครับ โดยที่เราก็จะกลิ้งขึ้นลงเป็นแนวทะแยงไปเรื่อยๆ พอเห็นสีขาดช่วงแล้วก็กลิ้งกลับมาเก็บตะเข็บสีนะครับ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมโดยการทาต่อจากจุดที่แล้วไปเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดที่เป็นขอบเป็นมุมแล้วก็ใช้แปรงทาสีเล็กๆในการกันสีเก็บขอบ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำให้สีเรียบที่สุด หรือว่าเราเก็บขอบแล้วเราก็เอาลูกกลิ้งตามอีกทีก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นร่องยาแนว ถ้าเกิดว่าเรากลิ้งผ่านไปแล้วสีมันไม่ลงไปในร่องยาแนว แล้วก็ใช้แปรงทาสีในการเก็บตรงร่องนะครับ แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งทับอีกทีหนึ่ง การทำแบบนี้ก็จะได้สีเรียบเนียนแล้วก็เท่ากันนะครับ ระหว่างการทาผมสังเกตว่าเนื้อสีของเขาก็จะแน่นแล้วก็ลื่น สามารถทาได้ง่ายแล้วก็ติดดีนะครับ แล้วก็ตอนที่ทาสีก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะครับผม ยังไงก็ตามห้องน้ำเป็นพื้นที่อับ เราควรจะต้องมีการระบายอากาศแล้วก็ออกมาพักระหว่างทาด้วยนะครับ หลังจากที่ผมทาเต็มพื้นที่แล้วในรอบแรกก็ถือว่ากลบได้ดีพอสมควร และถ้าหากว่ายังมีสีเหลือในถาดก็เอาถุงพลาสติกมาห่อเอาไว้ไม่ให้อากาศเข้าจะได้ไม่แห้งนะครับ หลังจากที่ทาเสร็จเขาก็จะให้เรารอประมาณ สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมงก่อนที่เราจะทารอบสองนะครับผม ในการทารอบสองก็จะง่ายขึ้นเยอะจุ่มสีทีเดียวแล้วก็กลิ้งไปได้พื้นที่ที่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทาก็จะเหมือนกับการทารอบแรกทุกประการเลยนะครับ ผมสังเกตว่าเนื้อสีของเขาสามารถที่จะปกปิดได้ดี คิดว่าถ้ากระเบื้องพื้นหรือว่าผนังบ้านใครที่ลายเก่าๆเฉยๆเห็นแล้วไม่ชอบ เราก็สามารถเอาไปทาเปลี่ยนลายได้นะครับ ตอนที่ผมไปหาซื้อเขาก็มีหลายสีมากๆถึง สิบสอง เฉดสีแบบนี้เลย ผมก็ไปถ่ายตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ หลังจากที่ทารอบสองเสร็จก็จะเห็นว่าเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็จะรอ สอง ชั่วโมงแล้วก็จะทารอบสาม แต่ว่าก่อนที่จะทารอบสาม ผมอยากแนะนำว่าให้ลองเอาผ้าลูบผิวของสีดูก่อนนะครับ ถ้าตรงจุดไหนที่เราทำความสะอาดก่อนทาไม่ดีเราก็อาจจะเห็นสีหลุดออกมาเป็นจุดเล็กๆนะครับ เป็นไปได้ว่าที่ตรงจุดนั้นก่อนที่เราจะทาสีมันมีคราบสกปรกที่ฝังอยู่ แล้วก็ตอนที่เราทาสีสีก็จะไม่ติดกับพื้นผิวนะครับ ให้เราเอาพู่กันแต้มจุดนั้นเพื่อเก็บสีก่อน แล้วก็ค่อยไปทารอบสามนะครับผม ซึ่งตามที่อ่านเขาบอกว่าควรจะทาสามรอบเพื่อไม่ให้เนื้อสีบางเกินไปนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมทารอบสามเสร็จสีก็เกือบจะหมดกระป๋องพอดี แสดงว่าทาได้ประหยัดมากเลยนะครับ เพราะว่าผนัง สิบเอ็ดจุดสอง ตารางเมตร สามรอบก็จะได้ สามสิบสามจุดหก ตารางเมตรนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ทาดูแล้วก็เป็นไปได้ เพราะว่าการทารอบสองแล้วก็รอบสามมันก็จะประหยัดสีกว่ารอบแรกนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ใช้กระป๋อง สาม ลิตร ก็จะทาได้ หกสิบหกถึงเก้าสิบ ตารางเมตร ซึ่งผมก็ซื้อมาทางช่องทางออนไลน์ สองพันสามร้อยหกสิบหก บาท เผื่อเอาไว้ทาหน้าห้องนะครับ ราคาต่อตารางเมตรก็จะถูกกว่ากระป๋องเล็กอีกนิดหน่อยนะครับผม หลังจากที่ทาจบรอบสาม เราก็ต้องรออย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่จะใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าระหว่างนี้ผมก็จะมาทาพื้นด้วยอีกสีหนึ่งไปก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ส่วนการทากระเบื้องพื้นเนื่องจากพื้นที่น้อยประมาณ สอง ตารางเมตรนิดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทาไม่หมดกระป๋องในครั้งเดียว เราต้องทำการแบ่งผสมนะครับ เราจะได้เก็บสีที่เหลือไปใช้ได้ในครั้งหน้า ซึ่งการทาพื้นผมก็จะแบ่งสีออกมาจากกระป๋องครึ่งหนึ่ง แล้วก็ผสมน้ำยาเร่งแข็งลงไปครึ่งซอง แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เอาไปทาบนพื้นผิวแบบเดียวกับการทาผนังเลย ที่เป็นการทาสามรอบเช่นเดียวกันนะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะทาพื้นเราก็ควรจะเช็ดทำความสะอาดพื้นอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เป็นไปได้ก็เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดนะครับ เพราะว่าที่พื้นก็จะมีพวกเศษสิ่งสกปรกไปตกอยู่บนพื้นได้ง่ายนะครับผม ผมสังเกตว่าสีน้ำตาลที่ทาไปบนพื้นก็แทบจะปิดมิดตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ โอเค แล้วก็ทารอบแรกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะทารอบสองกันนะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการทานิดนึงโดยใช้แปรงทาสีกันขอบ โดยที่ทาลงไปบนร่องยาแนวก่อนที่ผมจะใช้ลูกกลิ้งทาสีในการทาทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เรากันขอบเราอาจจะกันพลาดไปโดนอีกสีหนึ่งเยอะนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรเราก็เอาทิชชู่ชุบน้ำนิดนึงมาเช็ดสีที่เลอะออกนะครับผม หลังจากที่เราทารอบสามเสร็จแล้วก็รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ หลังจากที่ผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว เรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้สีทาพื้นกับกระเบื้องผนังที่ทาลงไปก็ถือว่าเนียนเลยนะครับ
ผมรู้สึกว่าผิวสัมผัสของเขาจะเหมือนกระเบื้องมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งความมันแล้วก็ความวาว ซึ่งผิวสัมผัสของฟิล์มสีแบบนี้ก็จะแตกต่างมากๆ เราไม่สามารถที่จะหาได้จากการใช้สีทาบ้านธรรมดามาทานะครับ
ตอนที่เราแกะเทปแล้วก็ควรจะใช้คัตเตอร์กรีดซะหน่อยนะครับ เวลาที่เราดึงเทปมันจะได้ไม่ไปดึงฟิล์มสีออกมาด้วยนะครับผม
แล้วก็ผมได้ลองอาบน้ำจริงๆที่ห้องนี้แล้วนะครับ พื้นผิวกระเบื้องที่ผมทาพื้นลงไปโดนน้ำก็ไม่ลื่นนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นการใช้งานตามปกติก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ โดยที่ตอนแรกผมก็ห่วงเรื่องความแข็งแรงว่าจะใช้ได้ทนทานไหมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ข้อมูลมาว่าภายในหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ทาเสร็จก็ให้หลีกเลี่ยงการขูดขีดพื้นผิวอย่างเช่นการใช้แปรงขัด แล้วก็การใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ แล้วก็หลังจากหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถใช้น้ำยาล้างห้องน้ำได้ตามปกติ แต่ก็ไม่ควรขัดอย่างรุนแรงนะครับผม หลังจากที่ผมทาเสร็จแล้วก็ใช้งานมาผมก็สามารถใช้ห้องน้ำได้ตามปกติเลยนะครับ
ก็นอกจากการทากระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังของห้องน้ำ เท่าที่ผมสอบถามมาทางผู้ขายก็แจ้งว่าเราสามารถเอามาทากระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังของห้องครัวได้ด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ส่งผลการทดสอบมาว่าสามารถที่จะทนน้ำมันจากการทำอาหาร แล้วก็ทนพวกน้ำยาล้างจานได้ด้วยนะครับ ซึ่งกระเบื้องพื้นแล้วก็ผนังของห้องอื่นๆเราก็สามารถทาได้ตามปกตินะครับ แค่มีข้อสังเกตอยู่นิดหนึ่งว่าถ้าเราเอาไปทาพื้นของห้องที่เราต้องวางเก้าอี้หรือว่าโต๊ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานแบบนั้นหลังจากที่เราทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ
และต้องมาทาทับด้วย ซี ซี Shield พี ยู Clear ของ World Paint อีก สอง รอบ เพื่อเป็นการเคลือบผิวแล้วก็ให้พื้นผิวแข็งแรงขึ้นนะครับ
ถ้าเกิดว่าที่บ้านของเพื่อนๆท่านไหนที่กระเบื้องดูเก่าแล้วก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยให้กระเบื้องของเราดูใหม่โดยที่ไม่ต้องมารื้อกระเบื้องให้เป็นงานใหญ่นะครับแล้วดีกว่านั้นก็คือเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายต่อพื้นที่ที่ผมทำเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ในตารางนี้เลยนะครับผม ส่วนลิงก์ข้อมูลของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดผมก็จะใส่เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะใส่ไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อนๆไปดูกันได้นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าชอบเทคนิคแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ